สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันพิธีทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าอรุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรามาดูบรรยากาศการต่อแถวบูชาวัตถุมงคลที่วัดป่าอรุณธรรมกันเลยนะครับ นี่ครับ
ต้นดอกเงินต้นใหญ่นี่มาเลย
บรรยากาศ การต่อแถวเห็นไหมครับ
ขอคนเดียวนะคะ
ต่อแถวยาวมากเลยนะครับนี่
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วค่อยค่อย
ขนาดยังไม่ถึงเวลานะครับนี่ยังไม่ถึงเวลาที่จะ
อามาเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้จัดจัดให้ค่ะ
บูชาวัตถุมงคลนะครับนี่
โอ้ย
ตรงนี้ดู
วัฒนธรรมมาเลย
ครับบูชาวัตถุมงคลสมทบทุน
นึก ก่อแก้วศิริกุลวัฒนธรรมอำเภอนะ
สร้างหอฉันวัดป่าอรุณธรรมนะครับ
อ่าก็ ก็มาประจำแล้วอยู่ที่วัดนี้นะ
นี่ครับ
เป็นผู้ที่รับผิดชอบพี่น้องก็มาได้ตลอดเลย
นี่เต็มเลยนะครับ เต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า
ขอของวัฒนธรรมอำเภอเข้าไปได้เลย
วัตถุมงคลที่บูชาเนี่ย
ได้เลยเขาบอกเขาแย่งกันเขาก็เลยไม่ให้
ยังไม่ถึงเวลานะครับ
ไม่ใช่จัดอยู่ยังไม่ถึง
ครับ
สวัสดีครับ
เวลา
สวัสดีครับ
ครับ
ยังไม่ถึงเวลาเปิดใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
ว่ารอประกาศเพราะว่ายังไม่เป็นระเบียบกัน
ครับ ครับ แล้วมีมีอะไรให้บูชา
อันนี้ก๊อกก๊อกนิวหรือเปล่าเนี่ยใช่ผมฟังอยู่ทุกวันเลย
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ฟังทุกวัน
ท่านวัฒนธรรมบุญมน
ฟังทุกวัน
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะท่านก่อแก้วสิริกุลนะคะท่าน
ครับ
อันนี้เขามีอะไรให้บูชาได้พอทราบ
ดูแล
อันนี้ก็มีอ่าอะไรอะสมเด็จ
ไหมครับ พระปาฏิหาริย์แดง
สมเด็จ ปางปาฏิหาริย์อ่า
ครับ
อ่า สีแดงองค์ละสองพัน
ครับ องค์ละสองพันนะครับ
แล้วก็สติกเกอร์แผ่นละสิบบาท
สติกเกอร์แผ่นละสิบบาทนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป
อันนี้ผมมาจากคลองเตยเนี่ยกรุงเทพมาคนเดียว
อ๋อมามาคนเดียว
ทำชิปปิ้งเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก
อ๋อครับผมครับ
ครับครับ
มาถึงวันไหนครับเนี่ย
มาถึงเมื่อเช้านี่เองไม่ได้ขับรถมาเพราะผมมาคนเดียว
อ๋อเมื่อเช้านี้ อ๋อครับผม
ครับ
ลงเครื่องเหรอครับ
ไม่รถทัวร์เอารถจอด
ขับรถมาอ๋อมารถมาครับ สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยกันปูปูพื้นกับเรื่องศาลาและก็ฝ้าเพดาน
อ๋อ <laughs> ครับ
เพราะว่า ขึ้นมาแล้วต้องมองขึ้นข้างบนว่าเราจะช่วย
ได้กินครับ อ่าได้กินครับดี
ศาลายังไงเสร็จแล้วมองที่พื้น
เดี๋ยวกำลังดูเวลาเวลา
ข้างล่างที่ปูนเสียบนั้นคือปูนซีเมนต์เฉยๆนะ
เที่ยงแหละเขาบอกเที่ยงแหละครับ
นี่
ก็ได้ช่วยกันนะ ศรัทธาของลูกศิษย์หลวงพ่ออาเชิญค่ะเดี๋ยวลูกศิษย์ท่านจะดูแลนะลูกเข้าไปค่ะเข้าไปค่ะ
นี่นะครับเปิด บูชาวัตถุมงคลพระผงปาฏิหาริย์ ผงแดงองค์ละสองพันนะครับ
เดี๋ยว ส่วนผ้าไตรรอก่อนนะจ๊ะ
ครับเปิดตอนเที่ยงครับผม
มันเต็มไหมคะมันเต็มรอรอก่อน
ครับ
ติดตามทุกวัน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังจัดอยู่ซึ่งยังไม่ใช่เวลานะ
ครับขอบคุณมากครับ
สิบเอ็ดนาฬิกานี่คือเวลาที่จะต้องมอบทุนการศึกษา
สติกเกอร์นี่เขาเปิดแล้วใช่ไหมสติกเกอร์
นะคะให้นักเรียนยี่สิบคน
อ๋อยัง รอเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ยังไม่ทราบว่าคุณครูโรงเรียนสังคมพัฒนาได้นำลูกนักเรียนมาพร้อมหรือยัง
อ๋อรอเหมือนกันครับ ครับ
คุณครูไม่ทราบคุณครู
เดี๋ยวเราไปด้านบนนะครับ
สังคมพัฒนามาที่นี่ท่านผู้ใหญ่
เดี๋ยวเราไปด้านบน
ท่านผู้ใหญ่สุมาลี
ครับโทษนะครับ
ผู้ใหญ่สุมาลีประสานคุณครูหน่อย
ขอโทษนะครับนี่ครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปด้านบน มีคนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน
ให้คุณครูท่านนำนักเรียนมาเตรียม
ครับ สวัสดีครับคุณแม่ คุณพ่ออยู่ไหนล่ะครับ คุณพ่อมาไหม ไม่เห็นกัน ครับ
โรงเรียนเพราะฉะนั้น งานใดที่วัดมี
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับ สวัสดีครับ
อ่าจะเอาคนดอกไปได้คนเดียวนะลูกนะไปได้คนเดียว
ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน
เดี๋ยวถึงเวลา สิบสองนาฬิกาจะถวายเป็นการซื้อ
ด้านใน
ไปได้คนเดียวค่ะ คนต่อไปไปได้คนเดียว ไปได้คนเดียว
กองกฐินนะครับที่นำมาร่วมทำบุญ ในวันนี้นะครับ ที่อยู่บนในศาลา กองกฐิน สวัสดีครับ มาจากไหนครับกองนี้
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ครับอันนี้ล่ะครับมาจากที่ไหนครับ
จากอุดรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากอุดร ครับ เออ นี่ครับกอง
บอกบอกบอกทายนะ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับ
บ่ทายออกบ่ได้บ่ได้กับข้าวให้กินได้ทายมาไกลๆบ่ทายเอาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อทายมาไกลๆค่ะ
อันใดก็ครับ อ๋อ ครับ บริเวณกับข้าวให้กินด้วยเพราะคันเราพอทายเอานี่ครับ
ทายค่ะ น้องแห้งได้นะ
ครับ
ไม่คือข้าว
กอง นี่นี่เป็นร่ม อันนี้คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนี่ค่ะ
มาจากไสเกาะ
สอสมเด็จจ้ะ
สมเด็จอ๋อมาจากสมเด็จครับ
สุดยอดมากครับ
ครับ มาดู นี่นะครับ คือต้นเงิน นี่คือต้นเงินนะครับ ภายในศาลาการประเรียน วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ <laughs> ต้นเงินที่มารวมรอถวายนะครับ อันนี้ต้นเงินจากไหนนะครับ
ตัวนี้ต้นต้นสองต้นนี้แล้วก็ผ้าไตรเป็น ถือว่าเป็นคณะสายบุญของของหนูนะคะ ส่วนตัวหนูเป็นคุณครูค่ะ
ครับ
จากโรงเรียนหนองแวงแสนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนี่แหละค่ะ
ครับ
ก็เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญร่วมกับกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านค่ะมา
อ๋อครับ เป็นตัวแทน ครับ
ร่วมกับหลวงพ่อชุมพรในวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ สาธุบุญด้วยเช่นกันนะครับ จากช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
ค่ะ
มาอีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ มาจากไสนอครับนี่
ของเจ้าฮูบ
กองบุญ ของของเจ้าโฮบ <laughs> นี่ครับ นี่ นี่นะครับ ก็สาธุบุญด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชม ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรทุกๆท่านนะครับ นี่ นี่แหละคือบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ ที่ศิษยานุศิษย์ ทั่วสารทิศศรัทธา ใน หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ ก็หลั่งไหลกันมาเยอะมากเป็นสายบุญที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สาธุครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ